ครับสำหรับลำดับที่10มีคะแนนเท่ากัน2คนนะครับ คนแรก นางสาวสุกฤตานาคน้อยครับ ชั้นม.6 โรงเรียนศึกษานารีครับ อันนี้คือได้คะแนนลำดับที่ และ ที่ได้คะแนนเท่ากันด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งนายบุญเลิศงามทองหล่อชั้นม.5 โรงเรียนไตรภูมิราชวรวิหาร ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไป ลำดับที่9นะครับ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวอัชราพันธ์กลับไทยครับโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยครับ ต่อไปลำดับที่8มีคะแนนเท่ากัน2ท่านเหมือนกันนะครับ ขอประกาศรายชื่อแรก คะแนนลำดับ8นางสาวนภาพรวุฒิชาญครับชั้นม.5 วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับมหาวิทยาลัยมหิดล และได้คะแนนเท่ากันนะครับ อีกท่านหนึ่งนางสาววิชุดาบุญอยู่ครับโรงเรียนหอวังครับ เหลืออีก7ท่านนะครับก็ นะฮะรอลุ้นกัน <laughs> สังเกตว่า เงียบเงียบกันไปหน่อยนะครับ <laughs> สำหรับลำดับที่7นะครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงธัญญาวงแหลมสิงห์ครับ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2นะครับ มาถึงลำดับที่6นะครับ ดูในนี้รู้สึกจะเป็น น้องนุชสุดท้องเลยเด็กหญิงภาสิริศรีจันทร์ชั้นม.1 ครับโรงเรียนจอมกีฬาอุปถัมภ์ครับ มาถึงอีก5ท่านสุดท้ายตื่นเต้นนะครับ มาจากกรุงเทพมหานครครับเด็กหญิงกาลยากรธีรบุตรโรงเรียนหอวังครับ ลำดับที่4เหลืออีก4ท่านนะครับ มาจากอยุธยาวิทยาลัยครับนายวราวุฒิชันทองชันสุขครับ ตอนนี้เหลืออีก3ท่านผมก็ตื่นเต้นแทนไปด้วย <laughs> ตอนนี้1หญิง2ชายฮะลองไม่ทราบว่า <laughs> ขอประกาศลำดับที่3เลยนะครับ ใครยังเป็นเด็กชายอยู่ครับเด็กชายสุทธิพงศ์ปิ่นทองครับ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร อันนี้เหลือ2ท่านแล้วครับ อาจารย์อนันต์อยากได้เสียงปรบมือวัดเดซิเบลอีกป่ะครับ ลองขอ เสียงปรบมือใครเชียร์ น้องพลชาผู้ชายขอเสียงปรบมือด้วยครับ มีเสียงกรี๊ดก่อนไหมครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งน้องธนิดาครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เขาเรียกว่ากินกันไม่ลงเลยครับเสียงนี่วัดกัน ไม่ได้ดังนั้น ผมขอประกาศ อันดับหนึ่งเลยนะครับ รายชื่อต่อไปนี้จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยศรทอง ถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อันดับหนึ่ง ประเภทขิมมัธยมศึกษา ขอแสดงความยินดีกับ นางสาวธนิดาแสงโสพลครับ โรงเรียนสยามวิทยาครับ และเพราะฉะนั้นอันดับ2นะครับก็คือนายพลชาเผ่าพันเจริญครับ โรงเรียนวัดโสธร วรารามวรวิหารครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
บันทึกภาพพี่เต้ย